เป็นยังไงบ้างมาทำงานโครงการนี้คิดว่าได้อะไรไหม
โห
โอ้ได้
ได้
ได้เยอะไม่งั้นไม่เสียน้ำตา
ได้เยอะ ใช่
ได้เยอะ อาจจะประมวลออกมาไม่ได้แต่มันเป็นความรู้สึกแบบเยอะเลย
เออ ขนาดแบบเหมือนตอนที่ไปลงพื้นที่อ่ะมันผ่านมาก็สักพักแล้วเนาะมันยังรู้สึก
ค่ะ
ถึงความแบบความรู้สึกนั้นมันยังอยู่เลยอะค่ะ
เหมือนได้สัมผัสชีวิต ที่แบบก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นแบบเนี้ย <laughs> ครับ
อืม
คือวันนั้นเราคุยกันว่าวันแรกที่ลงพื้นที่นะคะตามครูจิ๋ว มันเป็นเส้นเดิมเนาะเส้นเดิมที่เราเดิน่กันประจำอะค่ะแต่วันนั้นน่ะ
ใช
มันเหมือนเราไปที่ใหม่อะเรา
เหมือนไปที่ที่เราไม่เคยเห็นไม่คุ้นตา
ที่
ทุกอย่างใหม่หมด
ใช่
ที่เราเดินผ่านแต่เราไม่เคยหยุดที่จะ พิจารณาหรือว่าใช้อะไร
อืม
เราก็แค่เดินผ่านไปครับก็แค่นั้น
แล้วมันสะท้อนเรื่องไอ้ที่เป็นโจทย์ของงานเราไหมไอ้ภาวะการนำร่วมอะไรเงี้ยค่ะจากเคสมาสู่ไอ้ตัว นามธรรมที่เรากำลังทำเนี่ยค่ะ
หนูว่า จริงๆมันสะท้อนมากตรงที่ว่า จริงๆพวกหนูไม่ได้มองครูจิ๋วในเรื่องของภาวะผู้นำร่วมเนาะ
ใช่
แต่หนูมองว่าที่เราทำอยู่นี่แหละมันคือจุดที่เรารู้สึกว่าลุกขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ย
อืม
ไหนลองดูซิ
คือเราเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ถ้าสมมติเราอยากจะทำ
เหมือนเราตั้งครูจิ๋วเป็นเหมือน
ไม่ว่า
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่
inspiration
มากกว่า
แล้วเราก็ลองทำตามดู
ใช่
แล้วสมมติว่าเราสามารถส่งต่อไปให้คนอื่นเนี่ย ในความคิดเนี้ย เราก็เชื่อว่าแบบทุกคนมันทำได้อะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นหมายถึงว่าเวลาสรรพูดว่าเราเนี่ยหมายถึงว่าเราในฐานะเป็นมีเดียมหรือเปล่าคะ แล้วมันมีคนเล่าเรื่องอย่างนี้เยอะแยะหรือว่าเราในมิติไหน
เราในมิติเพื่อน
เพราะว่าถ้าแบบพูดตามที่สรรพูดเนี่ยเหมือนกับว่า
ครับ
เรื่องของครูจิ๋วมันน่าจะไปสร้างแรงบันดาลใจใช่ไหมคะก็คือเหมือนโจทย์งานเนี้ยครูจิ๋วก็เป็นคนต้นเรื่องใช่ไหมแต่ว่าตัวพวกหนูเวลาเราพูดเราเนี่ยหมายถึงเราในฐานะเป็นคนทำสื่อหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกไหม
ผมพูดในเราในฐานะเราที่เป็นคนธรรมดาทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครเราสามารถที่จะเป็นเหมือนอย่างครูจิ๋วหรือว่าสามารถเอาครูจิ๋วเป็นแรงบันดาลใจได้ครับ
อืม
ใช่แล้วอยู่ที่ว่าความเป็นสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือ roles มากกว่า
อืม
ใช
ที่
่
มนุษย์แต่ละคนมี roles ที่แตกต่าง กันไป
คือสมมุติว่าแบบมีคน คือคนธรรมดาอาจจะเห็นแต่คนธรรมดาคนนั้นอาจจะแบบมีหน้าที่ในการทำสื่อเป็นคนทำสื่อด้วย
นี่ อ่ะก็ทำสื่อ
พอแบบเข้าใจอะค่ะอาจจะแบบไปทำออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกัน
อืม
อย่างที่เคยคุยกันวันนั้นว่าแบบมันคือการเห็นในหลายๆแบบใช่ไหมเห็นว่าแบบเขาเป็นมนุษย์เป็นเพื่อนมนุษย์หรือเห็นว่ามันคือปัญหาเชิงลึกของสังคม
ก็ได้
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดจากจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยไปไหนๆแบบเราลงไปดูกัน
อืม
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 จากคนทั่วไปที่แบบ เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าเรามีโอกาสนี้เพราะเราผลิตงานชิ้นนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
ใช่
แต่ขณะเดียวกันโอกาสนี้อาจจะเกิดขึ้นหมายถึงว่าตัวไปสร้างวิธีคิดไปเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองโลกมองคนเนี่ยมันอาจจะถูก
ใช่
inspire โดยชิ้นสื่อก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
คือเราก็ตั้งใจที่จะส่งต่อสิ่งที่พวกเราได้รับ
ใช่
สื่อสารออกไปให้ คนที่ได้รับชม
เราจะพยายามให้รู้สึก
จาก
เหมือนที่เรารู้สึก
ครับ
แล้วถ้ากลับมาตอบโจทย์แล้วเนี่ยคิดว่าถ้าถึงวันนี้ถ้าจะถามว่าไอ้การนำร่วมเนี่ย จากตัวที่เราลงไปทำเนี่ยแล้วเราคิดว่ามันคืออะไร
ภาวะการนำร่วมเนี่ยเหรอคะ
เอารูปธรรมที่เราไปสัมผัสเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจคำอธิบายที่เคยมีใครพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นโจทย์ที่ทำให้เราลงไปทำใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอเราลงไปทำแล้วลองเอารูปธรรมย้อนกลับมาเนี่ยเราคิดว่าเราจะอธิบาย ไอ้ภาวะการนำร่วมยังไงคะ
ถ้าอย่างเรื่องแบบอย่างวันที่สองที่เราลงไปอ่ะถือคือการที่เราลงไปแล้วเหมือนมันเป็นมันมีเรื่องเหตุการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะว่าน้องเขาไม่สบายการที่แบบหนูมองว่านะว่าการที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆแล้วเขาแบบเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วย อันนั้นมันก็คือการนำร่วมในแบบหนึ่งคือโดยที่เขาอาจจะแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่มันคือการที่เขาได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือครั้งนี้อะ
มันหมายความว่าถ้าอย่างนั้นเท่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันหมายความว่า เหมือนกับวันนี้ที่พูดนะก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองคนในสังคมที่เราเห็นด้วยที่อาจารย์ต้อยใช้คำว่า เรามองด้วยวิธีคิดหรือมุมมองแบบไหน
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้คิดว่า ได้อะไรเยอะ
โอ้โหเยอะค่ะ
ได้เยอะมาก อย่างที่บอกว่ามันก็เข้าใจมากขึ้นถึงความที่มนุษย์ต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็คือการแบ่งปันก็จะทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นนะครับ ถ้าสมมติเรารู้จักคำว่าแบ่งปันกัน รู้จักคำว่าเราเห็นอกเห็นใจ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนสีผิวไหนเชื้อชาติอะไร แต่อย่างน้อยเขาก็คือมนุษย์เหมือนเรา ครับ
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการแบบว่าก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเองอะ เนาะเหมือนเรา เปิดใจเอาหัวใจเราไปสัมผัสอะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่เรา จริงๆก็อยู่กับมันนั่นแหละแต่เราไม่ได้คิดที่จะทำความเข้าใจมัน
ใช่
ซึ่งหนูรู้สึกว่าจริงๆมันในสังคมเราอาจจะมีแก่นแก่นหนึ่งอยู่ก็ได้การที่คนมาอยู่ร่วมๆกันอะเนาะ มันอาจจะมีแก่นแก่นหนึ่งที่แบบ มันคงยากแหละมั้งที่จะเข้าถึงอ่ะมันเลยต้องมีกระบวนการต่างๆอะไรเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าพวกเราได้เข้าใกล้มาระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันจากที่ได้อาศัยงานเนี้ยนะคะ
อืม
ตอนลงทำงานรู้สึกไงคะรู้สึกทำไมต้องขนาดนี้หรืออะไรเพราะต้องหลายวันน่ะ
ไม่ได้รู้สึกคือจริงๆอะตอนแรกก่อนที่จะเลือกเรื่องเนี้ยที่เคยคุยกันอะคือ
ไม่ได้รู้สึกอ่ะ
เหมือนเราจะแบบเหมือนตัวแอนเองจะมีความรู้สึกว่าจริงๆเป็นคนที่แบบไม่เคยให้เงินขอทานแล้วก็ไม่คิดว่าการที่ให้อะไรเขาเป็นการสนับสนุนเขาอะไรเงี้ยคือเหมือนอยู่อีกฝั่งนึงเลยเป็นฝั่งแบบครูโอเมื่อกี้เลยอะ แต่พอแบบเหมือนเราตอนแรกที่แบบเวิลก็แบบพูดว่าเอ้ยเรื่องนี้ดีไหมแล้วก็เริ่มมา ถ้าเราทำเรื่องนี้เราอาจจะเจอมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเขาก็ได้นะทั้งๆที่แบบตอนแรกก็แบบมีข้อสงสัยเต็มไปหมดลงไปวันแรกก็ยังสงสัยแบบ โหคิดเยอะมากว่าแบบทำไมครูต้องทำครูทำไปแล้วมันได้อะไร
ใช่
แล้วมันช่วยเขาจริงๆหรอคือยังตั้งคำถามอยู่แต่สุดท้ายมาจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนที่สันบอกเลยว่ามันคือการแค่เราเข้าใจเขาอะ เปิดใจคือต่อให้ทุกวันนี้หนูอาจจะไม่ได้ให้เงินเขาแต่มันคือการที่เรามองเขาในมุมใหม่อะไม่ได้มองเขาเหมือนแต่ก่อนที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมานั่งทำอะไรตรงนี้อะไรเงี้ย
แล้วสันล่ะคะที่สันถามมันก็จะมีมิติโจทย์ที่เป็นเงื่อนไข ในสังคมนะหนูรู้สึกขัดแย้งกันเองไหมเช่น
ครับ
เอ๊ะอย่างนี้เราไปสนับสนุนค้ามนุษย์ไหมอะไรเหมือนสันยังมีเนาะ
อันเนี้ย อันเนี้ยฮะ อันเนี้ยผมยอมรับเลยว่าผมตามมา4 วันผมก็ยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้ว่า สรุปแล้วผมคิดว่า ผมควรจะสนับสนุนทางไหนมากกว่ากันหมายถึงว่าจะเดินตามครูจิ๋วหรือว่าเหมือนรัฐที่บอกว่าต้องกวาดล้างเก็บเข้าไว้หมด คือตอบไม่ได้ตอบไม่ได้จริงๆครับตอบคือคิดคิดแล้วคิดอีกพยายามจะหาคำตอบให้ตัวเองมันก็ไม่มีคำตอบเพราะว่าใจมันก็สองฝั่ง แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เราก็ต้องมองเขาในมุมใหม่ๆบ้างเปิดใจรับ เห็นอกเห็นใจพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ลองพูดคุยซึ่งผมว่าสิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้ สังคมเราดีขึ้น แล้วก็ถ้าคนลองทำกันแบบนี้เยอะๆ ไม่แน่ว่า พวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะ ค่อยๆหายไปค่อยๆหมดไป ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้ทำงานได้ลองในทำ อะไรบ้าง มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
คือเหมือนกับว่าไอ้ตัวกฎหมายหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการทำที่ปลายเหตุ
ครับ
ใช่ไหมคะถ้ามองอย่างนี้เนาะมันเหมือนกับว่าลงไปช่วยกันดูแลใช่ไหมคะสองคนมีความรู้สึกอย่างสันไหมคะมีความรู้สึกแบบ อย่างที่สันบอกซึ่งอาจารย์เข้าใจนะสันเขาพูดตรงดีและแอนกับเบอร์ล่ะคะ
หนูมาสายแบบ <laughs> หนูมาสายแบบน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่คือหนูรู้สึกว่า คือมันก็มีชุดความคิดเยอะนะคะในสังคม แต่ว่าเวลาเราคิดต่างไปเนี่ยยกตัวอย่างไงดีนะ ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมุติถ้าเราเห็นขอทานใช่ไหมคะ ถ้าเราเห็นว่าเขาไปขอทาน แล้วเราสงสาร เราก็จะสงสารอาจจะให้เงินให้ โอเคทำไป แต่สมมติเรามองเขาใหม่เรามองว่าเฮ้ยมองหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคำใหม่นี่มันคือยังไงอาจจะมองว่าเฮ้ยเขา มี condition อย่างนี้อย่างนี้เนาะเราเข้าใจเขา พอเปลี่ยนเป็นคำว่าเข้าใจแทนคำว่าสงสารอะ มันจะนำเราไปสู่วิธีการอื่นนะ มันจะไม่ใช่แค่ให้แล้วเดินผ่านไปมันจะแบบเราจะคิดมากกว่านั้นนะซึ่งมันเกิดขึ้นกับพวกเรา3คนในการทำงานนี้
อืม
เนาะ มันทำให้คนเรามันมาคิดกันเรื่องการแก้ปัญหามากขึ้น
คิดว่างานชิ้นนี้นี่เราคิดว่าพองานมันสมมติมันได้ออกสื่อ หนูคิดว่าจุดกระแทกใจในงานชิ้นนี้คืออะไร กระแทกใจคนดูนะ
การที่เราหันมา สนใจในสิ่งที่เรา ไม่เคยสนใจ สำหรับผมนะครับ
และอันนะคะ
แอนว่ามันเป็นการ เหมือนเข้าไปเห็นชีวิตเขามากกว่าที่เราเห็นน่ะ คือเหมือน คือตัวเราเองด้วยแล้วก็คนที่จะดูสารคดีนี้เขาจะแบบ เหมือนที่โวบอกว่ามันจะมีเบื้องหลังของ คนเหล่านี้มากกว่าที่แบบเขามานั่งเฉยๆอ่ะคือการที่เราเข้าไปเห็นว่าเฮ้ยเขามีลูกเขามีภาระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นหนูว่ามันคือการที่แบบคนได้เห็นมากกว่านั้น
แล้วหนูมองว่า คือสารคดีตัวนี้มันเหมือนมาเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเห็นในแบบ ที่เปลี่ยนไปอะนะคะ สิ่งที่ถ้าเกิดคนดูหนูคาดถ้าหนูมีความสามารถขนาดนั้นเนาะหนูเดาว่าถ้าคนดูจบอะแล้วรู้สึกอะว่ามันจะเป็นความรู้สึกอะไรเนาะ อย่างน้อยตรงที่เขารู้สึกอะ มันต่างจากก่อนที่เขาดูสารคดีนี้ตอนที่เขาเดินไปบนถนนทั่วไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแค่นี้มันก็
เพราะทุกวันนี้
มหาศาล
เราเดินผ่านนะโอ้เรารู้สึกทุกครั้งที่เห็น แต่บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรแต่เราไม่ได้แบบมองข้ามเหมือนแต่ก่อนแล้วอะมันคือการที่เราเดินแล้วเราแบบตระหนักว่ามีเขาอยู่นะมันเออ
ถึงวันนี้
ก็อย่างวันนั้น
มันเปลี่ยนไป
เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ยังโชว์ให้แอนกับเวิร์ดูเลยว่าเฮ้ยข่าวที่แบบว่ากวาดล้างขอทานบอกว่าเนาะ มันทำให้เราคิดถึงว่า
ซึ่งพอเรา ก็ตั้งคำถามเฮ้ยกวาดล้างแล้วยังไงต่อคือไม่ได้จะเข้าข้างใครแต่แบบ
อืม
เราคิดกับมันอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอหนูว่าถ้าเกิดเขารู้สึกต่างไปอ่ะครูต้อยเคยพูดประโยคนึงคือหนูเป็นคน มันจะมีถ้าเกิดไม่รู้อาจารย์ได้ดูไหมหนูเขียนมันจะมีที่หนูพูดกับแอนเนาะเราจะเก็บคำถามนึงไว้ในใจเราจะไม่ถามครูจิ๋วเลยถือว่ามันเป็นโจทย์ที่เราต้องหาได้เองสิจากการที่ลงพื้นที่คือหนูอยากถามครูจิ๋วว่าแล้วคนทั่วไปอ่ะช่วยอะไรได้บ้างไหมคะนี่คือคำถาม
อ่า ใช่
แล้วหนูก็รู้สึกว่าไม่เราต้องหาคำตอบนั้นให้ได้ด้วยตัวเองแล้วหนูก็แบบคิดเรื่องนี้เยอะครูต้อยก็พูดประโยคนึงว่า ครูว่าในส่วนที่เราจะทำอะไรได้ไหมอะ เราปล่อยให้เป็นพลังของคนที่เขาดูสารคดีเราไหม แล้วหนูก็รู้สึกว่าใช่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายเขารู้สึกอะ
เขาจะสามารถทำอะไร
10 คนที่รู้สึกเขาจะทำอะไรก็ได้
ของเขาได้
แค่นี้ก็
เหมือนเราไปจุดอะไรให้เขาสักหน่อย เหมือนหนูจะเล่าให้ฟังว่าคือจริงๆอะหนูเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแล้วมันแบบคือแม่แต่ก่อนคือหนูก็มีความคิดเหมือนแม่ไงเพราะอยู่กับแม่ใช่ไหมแม่ก็จะเป็นคนแบบไม่ให้เงินขอทานนู่นนี่นั่นเล่าให้แม่ฟังเล่าให้แม่ฟังแม่ก็แบบ เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอแม่ถึงขั้นแบบถามครูจิ๋วสิว่าแบบรับครูเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้แม่ก็ไม่แม่เกษียณแล้วค่ะแม่ก็อยู่กับบ้านอะไรเงี้ยแม่ก็แบบเขารับครูเพิ่มไหมเนี่ย
อืม
ไกลหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูก็แบบ มันเห็นความเปลี่ยนแปลงในคนใกล้ตัวเรา
อืม ยอดเยี่ยมขอบคุณมากค่ะ
มันดีมากค่ะขอบคุณมากที่มี
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
โครงการนี้
ยอดเยี่ยม
มากๆค่ะ
ให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยม วันที่22ไปนะลูก
หนูฝึกงานอยู่นะคะพลเมือง
เดี๋ยวครูเขาจะทำนั่นให้
ครับ
ค่ะ
ได้เดี๋ยว